สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งามบอนไซทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้ผมก็มีเวลาพอที่จะได้ ทำไม้เก็บไม้นะครับก็ยังไม่มีเวลาที่จะเข้าไป สวน บอนไซบ้านมดเลย นะสวนอื่นๆก็มีแวบๆไปบ้างประมาณนี้นะครับ ไม้ตัวผมเองนี่ก็พยายามที่จะสร้างไปแล้วก็ฝึกไปด้วยนะสร้างงานไปพร้อมกับ เอฟ ซี สร้างงานไปด้วยกันแล้วก็พอเจออะไรก็แล้วแต่ก็จะนำมา แบ่งปันกันนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับต้นนี้นะครับมาดูต้นนี้เลย ท่านใดยังจำได้อยู่ครับตอเก่าๆแก่ๆเนี่ยเป็น เป็นโมกเวียดนามนะครับคุณมดให้มานะครับลองเอามาเลี้ยงขุดตอจากธรรมชาติขึ้นมาเลย ได้ความเก่าแก่ผมลงดินไว้ครับ นะพอเราลงดินไว้มันก็ รากมันก็ไปได้อยู่ นะแต่ผมไม่สามารถเข้าไปคัดกิ่งได้ เนี่ยผมเข้าไปคัดกิ่งไม่ได้กิ่งก็เสียนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ไม้ต้นนี้นะครับหน้าไม้ตอนที่ผมได้ต่อมา ผมก็กำหนดหน้านี้แหละนะครับเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้เอาออกก่อนนะครับ โมกเวียดนามนี่จะเปราะ ท่านต้องระวังนะครับระวังนิดหนึ่งแต่ก็สร้างได้ครับ จะเปราะแค่ไหนเราก็ระวังเอา ไม่เปลี่ยนทรงนะครับทรงเดิม สามมิติ ผมเองเป็นคนที่ ชอบ นะขุดตอ นะแรกๆก็ขุดตอแล้วก็หาวัตถุดิบในการสร้างงาน นะครับผมใช้หน้าไม้หน้านี้นะครับ หาวัตถุดิบเสร็จแล้วก็เราอยากลงมือทำนะ จะได้มีประสบการณ์ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดกิ่งให้ทุกท่านได้สร้างงานไปด้วยกัน โมกเวียดนามใบเล็กๆสวย ท่านลอง ท่านลองไป ตอนนะฮะตอนกิ่งแล้วก็จัดรากดูผมยังไม่เคยสร้างเลยเนี่ยผมสร้างตอนนี้ นะครับ คุณมดให้มาก็เลยต้องลองสร้างดู กิ่งนี้ไม่ใช่เอาออกนะครับ ไม่ได้คัดกิ่งตั้งแต่แรกนะครับถ้าวิธีการนะผมแนะนำให้ทุกท่านเลย ให้ท่านคัดกิ่งตั้งแต่แรกนะเข้าลวดตั้งแต่กิ่งเล็กๆแบบเนี้ยที่พอเข้าได้ อันนี้ผมปล่อยเพราะว่ามันอยู่กลางดงม่วงหนูลา นะ มันเข้าไปไม่ได้ก็ไม่มอดได้แต่มองครับ พอผมเคลียร์ม่วงหนูลาผมก็เลย ตัดใจตัดสินใจเอาออกมา ลงกระมังดีกว่า หลังจากนั้นค่อย นะมีโอกาสจะไปลงดินอีกทีหนึ่ง ค่อยๆไล่เข้าไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพอมันรกมากมันก็จะทิ้งกิ่งโดยธรรมชาตินะฮะเราก็จะเอากิ่งเฉพาะ ที่เราจะเก็บไว้เท่านั้นนะครับ ไม้พอเราเยอะนะครับเราสร้างไม่ทันนะฮะโตมันโตเร็วมาก นะสร้างไม่ทันครับ เอาละผมให้ทุกท่านได้ดูอย่างนี้ก่อนกันแล้วกัน ผมรองไว้ครับรอง รองพื้นไว้แล้วก็พอเราปลูกแล้วสามารถที่จะยกเนี่ยผมยกมาเลย นะเขาก็หากินของเขาได้นะครับ อาจจะไม่โตเร็วพื้นที่จำกัดพอพื้นที่จำกัดเห็นไหมก็จะฉุกสูงขึ้นไป เราต้องคัดกิ่งดึงเข้าลวดดึงมาทางนี้นะครับ เจตนาผมต้องการสร้างในลักษณะสามมิติ นะครับเป็นล้อธรรมชาติเลยคือด้านกว้างคือโซนกลุ่มนี้ผมจะจะเรียกว่ากลุ่มหนึ่งนะกันนะทางนี้นะครับ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสองผมจะใช้โซนออกมานี้แล้วก็ตั้งลำขึ้นไปสามแล้วก็ดึงด้านลึกหลังลึกหน้านะครับก็คงพอแล้วเพราะว่าลักษณะซูโม่ นะสวยงามเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับจะได้มองเห็นไปพร้อมกันนะครับนะ พอได้อายุนะครับเราเลี้ยงไปได้อายุความเก่าแก่เนี่ย มันจะสวยหมดเลยครับเนี่ยอันนี้มันซากมันตามธรรมชาติเราก็เอาไว้นะครับ นะกิ่งด้านนี้นะครับ นะกับด้านลำฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนนะฮะไม่สมดุลก็แล้วแต่ นะเราก็สร้างแบบธรรมชาติไป นะผมจะแทนทางนี้เป็น ผมดึงเป็นซับหลังตรงนี้นะครับ นะอันนี้จะเอาน้ำพอไม่ได้ดึงมันก็ขึ้นสูงไป นะครับก็มีอีก ตัดปังนี่เพื่อให้แตกใหม่แล้วก็ดึงใหม่นะครับนะ ก็คงใช้วิธีการนี้อันไหนได้แล้วก็เอา อันนี้ไปทางโน้นไม่เอารอแตกใหม่ครับ นะครับรอแตกใหม่ อันนี้ ต่ำไป นะครับดึงหลังนี่ หน้านี่ ดึงหลังนะครับผมจะเรียกเป็นหลังนี่ เมนนี่ แล้วก็หน้าจะดึงตรงนี้ครับแล้วก็เมนจะเอาตัวนี้เป็นเมนนะครับ นะหนีไม่พ้นนะครับ ส่วนกิ่งนี้ผมไม่เอา ตัดใหม่ดีกว่า นะ เราทดใหม่หลังจากนั้นนะครับถ้ามันมีตาที่แตกออกมาใหม่สวยงามเราก็ให้เลือกนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเอากิ่งนี้ แทน กิ่งนี้ไว้ประกอบก่อนแต่ตัวนี้สามารถที่จะทำ ซับหลังเนี่ยเมนเมนของซับนะครับ ซับย่อย ได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไล่ดูก่อนนะได้แล้วนะครับคัดกิ่งฝั่งนี้ เดี๋ยวจะเข้าลวด นะเอามาดูฝั่งนี้ เอาละ ฝั่งลำที่ตั้งขึ้นมา เนี่ย ผมได้กำหนดแต่แรกนะครับอันนี้เป็นซับหลังเมน ซับหน้าแล้วก็เมนตรงนี้ครับ เสร็จแล้ว ด้านนี้ไม่สวยครับผมก็เลยไม่เอา มันได้สองหน้านั่นแหละมันเป็นทรงธรรมชาติแต่ผมชอบหน้านี้ เอ่อมันจะอาจจะมีกิ่งนี้ออกมาชนบ้างก็มันแปลกทีครับให้มันชนบ้างอะไรเงี้ยครับ เอาล่ะทีนี้ตั้งลำขึ้นมาจะใช้ตัวไหนใช้ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ทดใหม่ตรงนี้ครับ กิ่งนี้เอาออกเลย ผมจะเข้าลวดกิ่งนี้เก็บไว้เผื่อเขาแตกในตำแหน่งที่เราพอใจ นะผมให้ทุกท่านได้ดูอย่างนี้กันแล้วกัน ถ้าเขาสามารถแตกขึ้นมาอย่างนี้ท่านสังเกตนะฮะแตกขึ้นมาก็จะปิดแผล แผลที่เขียงเนี่ยได้ดีมากเลย แต่ว่า จำเป็นจะต้องเอากิ่งนี้ไว้นะครับ อันนี้ผมต้องเอาออก นะ แค่นี้สวยแล้วครับ โอ้โหนะ แค่ตอก็สวยแล้วครับแบบนี้นะครับตอใหญ่มากครับคุณมดบอกหลายปีแล้วเจ็ดแปดปี ไม่ได้ขึ้นมาสร้างสักที นะพอผมไปเขาก็เลยแบ่งปันมา เก็บเข้าไปเลย ให้ตะปุ่มตะป่ำเนี่ยผมชอบครับความเป็นตะปุ่มตะป่ำความไม่ตรง ตัดให้ให้เหลือตานะครับเผื่อเลือก ผมจะไม่ตัดเก็บตานะ อันนี้เหมือนกันตัดก็ให้เหลือ ถ้าเหลือไว้นะครับมันมันจะดีอย่างหนึ่งพอเหลือไว้มันแผลมันจะเดินเนี่ยเนื้อเยื่อมันจะเดินปิด นะเก็บไว้เยอะก็ไม่ดีท่านต้องดูสังเกตเอา ถ้าเก็บไว้เยอะก็บวมฮะ ตะปุ่มตะป่ำเกินไปหมายความว่า ถ้ามียอดไม้มันก็จะดึงน้ำเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็ส่งลงไป เพราะนั้นบริเวณนี้ก็จะบวมกว่าบริเวณอื่นนะท่านต้องระวังนะครับ นะส่วนยอดตั้งขึ้นไปเนี่ยก็ต้องต้องให้โตกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไปก่อนยังไม่ได้ขนาดนะครับ ก็ประมาณนี้ นะ โอเคเดี๋ยวเข้าลวดครับ เดี๋ยวผมจะตัดแต่งรากออกบ้างนะครับ รากไม่โต รากไม่ใหญ่เพราะว่ามีแต่รากฝอย เพราะว่าตัดมาตอนที่ลงผมก็หนุนหนุนราก นะครับ ประมาณนี้นะครับ เออดีนะครับแบบนี้รากไม่ใหญ่ ให้เกะกะให้รำคาญ เนี่ยโมกเลี้ยงเลยนะครับ ทีนี้ผมจะ เอาลงกระมังเลยดีกว่า ผมจะปลูกให้สูงนะครับ เพราะป้องกันการทรุด กระมังนะครับผมดินสูตรของผมก็คือสูตรเดียวกัน นะ คือมะพร้าวสับใบกำปู นะขี้วัวใส่ไหมใส่ได้ครับ นะผมปลูกก่อนก็แล้วกัน จะได้ทำงานสะดวกครับ ให้สูงให้สูงนิดนึง ต้องการที่จะเปลือยโคน นะครับ เวลาปลูกนะผมจะใช้หาอะไรหนุนนะหนุนตรงกลางไม่ให้มันทรุด นะมันก็จะอยู่ของมันอยู่อย่างนี้ตลอดนะไม่ทรุดลง นะเราก็เติมดินเติมอะไรเอา นะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยเติมดิน นะเอาดูหน้าไม้โอเคเรียบร้อย นะ หายากครับแบบนี้ โมกนะโมกทุกชนิดแหละนะครับ เลี้ยงง่ายแนะนำเลย นะครับผมใช้ลวดเบอร์ เบอร์สาม นะครับเนื่องจากกิ่งมันมันเปราะหักง่ายเราจะไม่แตะ ไม่ต้องไปบิดเขานะครับผมจะไม่บิด แม้มันจะเกิดความเสียหายก็ไม่ไม่ต้องห่วงครับมัน เรียกว่าไม้ ชนิดนี้แตก สามารถแตกได้ง่ายอยู่ แตกยอดใหม่ได้ง่ายครับ โอเค เอาละ ทิศทางตรงนี้ได้ทิศทางของกิ่งที่ย้อนกลับได้อยู่ นะครับมีตรงนี้แหละที่จะต้องดัดนิดนึง ใช้เบอร์สามนะครับลวด นะ ท่านที่ มือใหม่นะเข้ามาบางท่านก็ถามใช้ลวดเบอร์อะไรบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเส้นเล็กขนาดนี้ก็ชักเบอร์สอง สองจุดห้า เบอร์ขนาดนี้ก็เบอร์สามนี่เบอร์สามได้อยู่ นะแต่ถ้าเบอร์สอง สองจุดห้า บางครั้งมันมันจะบิดไม่ไปมันทำให้ไม้เราช้ำแต่ถ้าต้องการดัดตัวนี้จะต้องใช้เบอร์ สามจุดห้า หรือเบอร์สี่ แต่ตัวนี้ผมจะไม่ดัดนะครับเพราะมันทิศทางมันได้อยู่ นะผมก็จะเข้าลวดตรงนี้นิดหน่อย นะยังต้องคัดอีกครับตอนนี้ก็คือถือได้ว่า ระบบรากแตกแล้วแข็งแรงนะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้เลี้ยงต่อไปในกระมังก็ได้อยู่ ผมจะใส่กระมังรอไว้ก่อนเมื่อวันหนึ่งนะมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาไปลงดินอีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะในกระมังเนี่ยมันจะโตช้ามากเลยนะครับหลายท่านก็บอก ครูบาอาจารย์ก็บอกมานะครับผมจะเข้าลวดก่อนเผื่อมัน สำรองไว้ครับตัวเนี้ย นะจะทำเป็นกิ่งเมน ได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าลวดให้จบก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม เอ่อเวลาเข้าลวดนะท่านใช้ครีมปลายแหลมเนี่ย นะครีมปากประหลดเนี่ย เป็นตัวช่วยนะครับท่านอย่าไป ดันลวดนะบิดลวด กับ กิ่งไม้มันหักได้นะครับ ตรงนี้ท่านสามารถที่จะบิดตาได้เลย นะถ้ากิ่งเล็กมันพอบิดได้นะครับ นะแต่ถ้าบิดไม่ได้ท่านก็เอาไปก่อน ในมุมผมนะบิดตามัน มันดีไหมดี นะแต่ถ้าไม่บิด นะมันมันก็มีส่วนดีเดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟัง นะครับ อันนี้เป็นซับหลังนะครับ อุ้ยหักเลยครับ เรียบร้อย นี่เป็นซับหลังนะครับ ไม้ชนิดนี้เปราะ โมกเวียดนามแต่ก็สร้างได้อยู่ครับท่านก็ เอ่อเขาเรียกอะไรใส่ใจตั้งแต่ เล็กๆนะครับนะ เอาละผมชอบมากคือการเริ่มต้นนะในการสร้างนะฮะเตรียมตอ เตรียมวัตถุดิบในการสร้างงาน นะส่วนใดผมก็ยังทำตรงนี้สร้างไม้ที่จะให้จบก็สร้างไปด้วยนะครับถ้าไม้เล็กๆมันก็จบง่าย บวยน้ำอย่างเงี้ยครับ เป็นไม้ไต้หวันนะก็จบง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นไม้พวกกลุ่มนี้ก็จะต้องใช้เวลานะ สิบปีสิบห้าปีจบแน่นอนนะครับครูบาอาจารย์ทำให้ดูแล้วลุงนิดนะครับ สำหรับโมกนะครับ โมกหนูลาอันนี้เป็นโมกเวียดนาม นะผมก็ได้ต่อจากคุณมดขอบคุณคุณมดมากนะครับแบ่งปันมาให้ลองสร้างดู ผมสร้างแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูกัน นะได้ตอมาเป็นตอธรรมชาติรากผมก็เลยใช้หน้านี้เป็นหน้าไม้เมื่อหน้าไม้ปั๊บนะครับ อ๋อตอนที่ปลูกในดินนั้นน่ะถ้ากิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยให้ท่านรีบคัดกิ่งเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ท่านคัดไม่ต้องรอให้แตกขึ้นมาอย่างนี้ผมผมรอ ไม่เรียกไม่เรียกว่ารอครับเข้าไปทำไม่ได้ก็ทำอย่างอื่นไปไม่ค่อยมีเวลา นะท่านก็คัด นะคัดกิ่งผมเล่นสไตล์ทรงต้นเอี้ยว ทรงต้นมาตรฐานอย่างเงี้ย นะครับอันนี้มันไปในทิศทาง ผมอยากได้จุดใหม่ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงข้างๆนี้จะดี เดี๋ยวรอแตกใหม่ นะครับ ได้ตรงนี้นะฮะปังแล้วได้นี้จะดึงซับหลัง ซับย่อยของซับหลังซับหลังเมนมานี่นะครับ หลังจากนั้นปังมานี่ก็รอแตกเป็นซับหน้าตรงนี้นะครับบริเวณนี้ออกตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้ใช้เป็นเมนเลยเดี๋ยวรอได้ขนาดก็จะปังตรงนี้ครับ ตาคู่นี้น่าจะพอดี รอดูก่อนนะครับ ปังลงไปแล้วก็จะดึงเมนไปนะครับซับหลังซับหน้า ส่วนกิ่งนี้น่าจะใช้ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวตัวอื่นก็สำรองไว้ นะก็จะเป็นซับหน้าซับหลัง นะเมนซับหน้าซับหลังเมนประมาณนี้นะครับ นะก็จะประมาณ นะส่วนนี้ก็คือตั้งยอดขึ้นไปเลี้ยงขนาดพอได้ก็ปังนี่ครับ มันก็จะได้ทรงที่ค่อนข้างที่จะเป็น ทรงธรรมชาตินะครับระบบรากธรรมชาตินะลำต้นตอทดไม่ได้ไม่ได้เจตนาที่จะสร้างเลยนะฮะธรรมชาติเขาสร้างมาแบบนี้ นะเราก็มาเสริมเติมแต่งต่อไป นะครับ เมื่อกี้ผมติดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับถ้าตาไม่ตรงตำแหน่งเช่นสมมุติว่ามันอยู่ข้างบนเกินเนี่ยเราก็ตัดใหม่ให้มันแตกออกข้าง พอได้ดึงลงเอี้ยว ถ้ามันตรงในตำแหน่งที่ตรงเลยบางทีมันก็ทื่อๆครับ นะผมดูไม้ที่ครูบาอาจารย์เลี้ยงบางทีนะฮะ เอ่อถ้ามันออกตำแหน่งตรงเนี้ยมันก็ทื่อออกมาอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้ามันออกในตำแหน่งที่ส่วนอื่นบ้าง นะ ก็จะบิดครับ บิดเหมือนของเวียดนามบิดโค้งออกมาแต่โค้งเพื่อมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ มันก็จะเกิดอารมณ์บิดพริ้วไหวนะครับแบบนั้นก็ดี นะบางทีไม่ไม่จำเป็น ต้องตรงตำแหน่งอย่างอย่างกิ่งนี้ก็ไม่ตรงนะ ผมก็ดึงออกไป พอมันเลี้ยงได้ขนาดก็จะปัง นะพอปังแล้วก็ค่อยบิดอีกทีหนึ่ง บิดเพื่อให้ได้อารมณ์นะครับนะลองดูนะครับแนวคิดผมก็ลองสร้างดูแล้วมันมันก็เจอว่าเอ๊ะทำไมเราสร้างแต่ทื่อๆนะครับเราไม่สร้างบิดพลิ้วบ้างอะไรเงี้ย บิดแล้วกลับมายังตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ยนะครับนะเอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สรุปอย่างนี้ว่าไม้ตอธรรมชาติ เอ่อโมกโมกเวียดนามนะครับเป็นไม้กิ่งเปราะก็จริงแต่ว่าสามารถที่นำมาสร้างสรรค์งานบอนไซได้ นะลองสร้างดูตอนนี้มหึมาทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเติมดิน นะอันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวผมเติมดินก่อนนะครับนะ เอาละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะสร้างงานไปด้วยกันมีโอกาสเดี๋ยวจะแวะเวียนไป สวนคุณมดนะครับผมก็ไปไกลไม่ได้ครับ นะอายุมากแล้วนะแก่แล้วก็สร้างงานไปด้วยกันหาเพื่อนหาฝูงไปนี่แหละนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ